ไข่พร้อม ข่า บักแข้ง แล้วก็กะเพรา พริกแกงพร้อมจัดไป เอา จัดไปจัดไปมันอีกคำ เคยฟังสุภาษิตบ่พระกระโดดกำแพง นี่ล่ะ เฮ็ดตัวตาย อ่าพริกแกง พริกแกงเราหอมแล้ว ใส่ไก่ อ่า โอ้ย ไตไก่กับบ่ปาดจังเนาะ ผู้ใดพอกวางเนี่ยเศษผู้เดียวตัวน่ะ เดี๋ยวจังซี่ต้องไปปาดก่อน เอา ต่อไปก็ถั่วแห้งถั่วซุปแล้ว เติมน้ำล้างครกลงไป แล้วก็รออีกแป๊บหนึ่ง นี่ก็เดือดเกือบได้ที่แล้ว เดี๋ยวน้ำบกอีกนิดหนึ่ง เพราะมันเป็นใกล้บ้าน เดี๋ยวมันสิบ่เปื่อยมันกินยาก เอาไก่สุกแล้ว ลงเครื่องเอา บักแข้งแล้วคุณเอาข่าก่อน แข้งไป มะเขือพวง อันนี้ไว้ที่หลัง ปรุงรสไปก่อน น้ำมันหอย ครึ่งขวด แล้วแต่ชอบ ซีอิ๊วขาวนะครับ พอมีกิน รสดี อย่าหลายเด้อมันดีเข้ม ผงนัว เอาที่ตามชอบนะครับผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย อ่าเป็นคน ลืมบอกไปนะครับสูตรเราจะไม่ใส่น้ำปลานะครับ เราจะเกลือนิดหน่อยเพิ่มความนัว พอ ที่เหลือก็นั่งรอแล้วครับ รอให้ไก่มันเปื่อยก่อน เอา สุดท้ายคือใบกะเพรา เอาลงไป ลงไปหมด อืม ยอดอ่อนใบกะเพราก็แซ่บแซ่บเด้ออย่าถิ่มเด้อพี่น้องเด้อ อืมอ่าโอเคประมาณนี้แหละ ขอบคุณที่รับชมครับ